ไม่สามารถกางเต็นท์ได้นะคะ
Love you forever and forever. Love you with all my heart. Love you and never together. Love you and we will part.
สวยงามสวยงามครับสดชื่นสดชื่นยามเช้าครับผม ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลนี่พี่เจี๊ยบของเรา เตรียมตัว จิบกาแฟยามเช้านี้ กำลังตามขึ้นมาแล้วครับผม คนโซนนี้เที่ยวครับกำลังมาแล้วครับ
ลืมเอากาแฟมา โอ้ เชียงใหม่เจ้า ค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่เอ่อเมืองเชียงใหม่นะคะ เรามา ที่ร้านกาแฟอาข่าอาม่ากันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในค่ะ Taste Apricot Sugar cane อันนี้ milk chocolate ตัวนี้เป็น dark chocolate นะคะกลิ่นคาราเมล honey แล้วก็ brown sugar tobacco caramel อันนี้หนึ่งกิโลหนึ่งกิโลหนึ่งกิโลหกร้อยห้าสิบบาท ห้าร้อยกรัมสามร้อยห้าสิบนะคะสองร้อยห้าสิบกรัมจะสองร้อย ราคา drip กาแฟ drip ร้อยหกสิบบาท ชอบตัวตัวช็อกโกแลตไง คนกาแฟอาขาหมาเราซื้อมาแล้วนะคะ เป็น สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ สองร้อย บาท เป็นอิตาเลียนนะคะ milk chocolate ที่เราคุ้นเคยแต่ว่ามันเป็นคั่วกลางเนาะ เอาไปกินเป็นอเมริกาโน่
ค่ะ
ร้อนได้ เดี๋ยว taste วันตอนเช้าเนาะ
ใช่
โอเค
ตอนเช้าเลยค่ะ
เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี อาขาหมา ไป
อยากชิมของจริงมานานแล้วค่ะดูแต่สื่อ
ค่ะ โอเค ไปค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปสักการะเอ่อครูบาศรีวิชัยกันนะคะ
ถนนดอยสุเทพหรือถนนศรีวิชัย ก่อสร้างขึ้นเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โดยมีครูบาศรีวิชัยเป็นผู้ริเริ่ม ร่วมกับคณะลูกศิษย์และประชาชนที่เลื่อมใส ใช้เวลาก่อสร้าง ห้า เดือน ยี่สิบสอง วัน เปิดใช้ถนนครั้งแรกในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด โดยทุกวันที่ เก้า พฤศจิกายนของทุกปีจะเป็นวันครบรอบ เรียกว่างานทำบุญจอบแรกครูบาศรีวิชัยค่ะ
ยี่สิบเอ็ดองศานะคะตอนนี้ เราจะได้ที่พักไหมเอ่ย
โอเคบ้านพักสองห้องห้องละสี่ร้อยบาท
บ้านพักสองห้องห้องละสี่ร้อยบาท นะคะ เรามา เรามาห้องพักแล้วละค่ะ หนึ่งหนึ่งศูนย์ทับทับสาม
อ๋อนี่มัน
ทับสี่
หลังที่ละหนึ่งหนึ่งศูนย์
อันนี้ทับสาม
มันว่าง มันไม่ว่างอีกห้อง
นี่ทับสี่ค่ะ ไป
เดี๋ยวผมนอนในห้องนี่
นี่นะคะ บ้านพักนักท่องเที่ยวของอุทยานดอยสุเทพนะคะ
คืนละสี่ร้อยบาท
คืนละสี่ร้อยบาท โอเค นี่นะคะ อุทยานแห่งชาติ เป็นภาพอุทยานแห่งชาติเลย ดอยสุเทพใช่ไหม
ใช่ ดอยสุเทพดอยปุย
ตึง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  ห้องเก็บเสียงมากทั้งๆที่ข้างนอกฝนตก
บ้านพักราคาย่อมเยา
อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคนตีห้าห้าห้านะคะ ตอนนี้เราอยู่ในห้องพักของอุทยานดอยสุเทพนะคะ เดี๋ยวเราจะตื่นไปดูหมอกยามเช้าแล้วก็ไปจิบกาแฟกันนะคะ ดิฉันก็ยังตัดคลิปอยู่นะคะ เพื่อ คลิปสวยๆให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะ ยังไงฝากติดตามด้วยค่ะ
อ่า นี่ครับเรามาถึงจุดชมวิวของดอยสุเทพตรงบริเวณบ้านพักด้านบน อากาศเช้านี้นะครับผม ยี่สิบ องศา และนี่ก็คือจุดชมวิวด้านล่างของเมืองเชียงใหม่ครับ มองจากยอดดอยสุเทพ จุดบ้านพักครับผม นี่ครับบริเวณ มีโต๊ะ ซึ่งด้านหลังที่จริงก็เป็น บาร์กาแฟนะครับแต่เขายังไม่เปิดเราก็เลยถือโอกาสเอากาแฟของเรามา ดื่มด่ำธรรมชาติแปะสถานที่อาศัยพื้นที่ ชงกาแฟกินก่อนครับ นี่ครับยามเช้าครับดื่มด่ำกับธรรมชาติ แล้วก็ ต้มกาแฟ ร้อนๆ กาแฟยามเช้าครับผมกำลังออกมาแล้ว กาแฟอร่อยที่ยอดดอยสุเทพ อ่าและเนี่ยครับ กาแฟยามเช้าที่เราต้ม ได้มาแล้วครับผมกำลังดื่มกาแฟยามเช้ากับบนยอด ดอยสุเทพ ท่ามกลางบรรยากาศ ยี่สิบ องศาครับผมเช้านี้ครับผมที่ยอดดอยสุเทพครับผม ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลนี่พี่เจี๊ยบของเรา เตรียมตัว จิบกาแฟยามเช้านี้น่าจิบกาแฟ แลหมอก ที่ยอดดอยสุเทพ
I didn't catch your name. I And I will always feel the same. Love you forever and forever. Love you with all my heart. Love you and never together. Love you when we are apart.
บรรยากาศยามเช้าที่ อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพนะคะ ตรงนี้เป็นโซนบ้านพักนักท่องเที่ยว เรากำลังเดินไปที่จุดชมวิวนะคะ สมาชิกของเราไปกันหมดแล้ว เรามัวแต่ ตัดคลิปนะคะ ตรงนี้เป็นจุดติดต่อสอบถามนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาพาสปอร์ตนักท่องเที่ยวอุทยานมาให้ เจ้าหน้าที่เขาปั๊มนะคะ อยู่ไหนกันนะ เราก็ไม่รู้นะว่าเขาอยู่ไหนกัน โซน coffee
กำลัง ต้มกาแฟอีการอ คนสวนหนีเที่ยวเขามาดื่มด่ำธรรมชาติครับ วันนี้เข้ามาสายหน่อยครับ งานเขาเยอะ ครับกำลังเดินมาแล้วครับกำลังเดินมาแล้ว มาด้วย ชุดคลุมสีชมพูครับ อ๋อยังไม่ได้นอนเลยโอ้ยนายสงสาร นี่นี่นี่ต้มรอ
ร้าน
กาที่สอง
ค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านกาแฟนะคะแล้วก็มาต้มกาแฟกันสดๆตรงจุดนี้เลยนะคะ ซึ่งเป็นร้านกาแฟของทางอุทยานดอยสุเทพ
เราแอบแปะแอบแปะแอบแอบแปะนิดนึง
ก็ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ เพราะว่าบรรยากาศวินเทจได้สไตล์เรามากๆเลยนะคะ ก็เป็นไม้เก่านะคะ ทุกคน
อ่าไม้เก่าทั้งหลัง
ร้านแบบกระทัดรัดนะคะ สองหรือสามเมตรเอ่ย ประมาณสองคูณสองเมตร
น่าจะสองคูณสาม
อ่ะก็เดี๋ยวจากจุดนี้นะคะ เดี๋ยวเราดื่มกาแฟเสร็จสรรพเรียบร้อย อาบน้ำแต่งตัวกันเพื่อที่จะเดินทางขึ้นดอยสุเทพกันนะคะยังไงติดตามดู
สักการะ อ่าสักการะไหว้พระธาตุดอยสุเทพครับผม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เรามี
ภารกิจแรกของวันนี้
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะไปสักการะกันอยู่บนดอยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเป็นเด็กดอยกันนะคะสามสาว
อ่า ครับ ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดเชียงใหม่ก่อนนะครับผม
ใช่ค่ะ ชมบรรยากาศก่อนเลยค่ะ
ขอมือเรื่อง
อ่า กอมือโอ้
อื
รู้ด้วย
ม
เป็นไง
เอ้ยเก่งเลยว่ะ
รู้จักเอาตัวรอดเว้ย อ๋ออยู่เป็น อยู่เป็น
มืออีกมามือมา
แน่ นี
นี่
่
โอ้โห เก่งด้วย
อยู่เป็น อยู่เป็นนะ ไม่อด งับก็ให้
มาครั้งมือ
เอ
เออฝั่งซ้ายก็เป็น
อ
อืม
ไอ้บาว เดี๋ยวเอาตัวนี้ไปแทน หนึ่งไล่ออก
Nope.
อ่านะโอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อย
เฮ้ยอย่ามาเลยกูจะเสียความเป็นคน ให้เขาหมา
โอ้โห นี่บรรยากาศครับ พอสายปุ๊บ หมอกมาเต็มเลย ไม่รู้ มากับ แรงลม และด้วยความชื้นครับของบนยอดดอย
นี่นะคะที่พักของเราบ้านพักดอยสุเทพนะคะ เราก็กำลังจะไปเช็คเอาท์คืนกุญแจห้องนะคะ แล้วก็ภารกิจหลัก ประทับตานะคะ
นี่ครับประทับตาอุทยาน
ดอยสุเทพปุยเชียงใหม่นะคะเป็นอ่าสแตมป์ที่สามนะคะของเรา
ดอยสุเทพ ปุย ครับผม ใช่เลยครับ
นี่นะคะ สมาชิกของเรา สมาชิกของเราเป็นชาวดอยกันหมดแล้วค่ะตอนนี้
ดอย
<laughs> ชาวดอยกับฝนปล่อยๆนะคะ <laughs> ไปค่ะเช็คเอาท์กันนะคะ เรา คนดงคนดอยเต็มตัวแล้วครับผม
กางเกงรองเท้า
กุ้งเกง
ขาดแต่หมวก
คนดงคนเดินนะคะ อันนู้นคนขับ ไป
ติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่ ติดต่อบ้านพัก ติดต่อลานกางเต็นท์ จุดจำหน่ายเครื่องดื่ม จุดจำหน่ายของที่ระลึกบริเวณนี้ครับผม เตรียมประทับตา ดอย การท่องเที่ยวอุทยานสีเขียว ประทับตาด้วยครับ
ตรงนี้นะคะ อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย
อ่าถึงแล้วดอยสุเทพ
ตาที่สามแล้วค่ะ เรียบร้อย
ร้อยครับ
ขอบคุณมากค่ะ อันนี้เรียบร้อยนะคะสอง
ร้อยครับ ดอยสุเทพมาถึงแล้ว
นี่ค่ะ เดินทางแล้ว
ก็มาด้วย
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่วัดพระธาตุดอยสุเทพนะคะ
ไหวไหม ใจสู้ไหม สู้ค่ะ สู้ค่ะ สู้นะ นั่นนะคะ เส้นทางเหรอ แค่เงาต้นไม้
ประวัติความเป็นมาของวัดพระธาตุดอยสุเทพแห่งนี้นะคะ สร้างขึ้นเมื่อปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด บันไดนาคที่เห็นทั้งสองข้างนะคะ เป็นนาคเจ็ดเศียร สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันหนึ่งร้อย โดยพระมหายานมงคลโพวัดอโศการามแห่งเมืองลำพูน สร้างเอาไว้เพื่อให้ประชาชนสามารถขึ้นไปสักการะพระสารีริกธาตุบนวัดพระธาตุดอยสุเทพได้อย่างสะดวกนะคะ
ขออนุญาตถอดหน้ากากค่ะ เพราะรู้สึกว่าจะหอบ ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้น บันได เกือบสามร้อยขั้นนะคะ ของ
พระธาตุ
พระธาตุดอยสุเทพ สมาชิก กำลังเดินตามมา เฮ้ๆๆสู้ๆนะคะ
การเดินทางขึ้นมาสักการะพระสารีริกธาตุบนวัดพระธาตุดอยสุเทพนี้นะคะ มีให้เลือกสองเส้นทางค่ะ คือด้วยรถรางไฟฟ้านะคะ สำหรับคนที่ไม่สะดวกที่จะเดินขึ้นบันไดนะคะ ค่าบริการขึ้นลงคนละ ยี่สิบบาทค่ะ ส่วนทางที่เราเลือกกันวันนี้นะคะ ก็คือเดินขึ้นบันไดหน้าเจ็ดเศียรนะคะ มีบันไดทั้งหมด สามร้อยหก ขั้นค่ะ
กำลังตามขึ้นมาแล้วครับผม คนโซนนี้เที่ยวครับกำลังมาแล้วครับ สักการะพระธาตุดอยสุเทพครับผม มาแบบเฉิดฉายกันเลยทีเดียว สาธุสาธุครับ อ่าถึงแล้วเย่สาธุครับ
เย้ ถึงแล้วค่ะ ใจเต้นไหม รู้สึกใจเต้นตุบตุบตอมตอม ไปค่ะ เราไปเอาดอกไม้บูชาดอกไม้กัน ทางนี้นะคะ บูชา
บูชาตามกำลังศรัทธาครับผมข้างบนด้านบ่นนะครับด้านบนของตัวพระธาตุ
โอเคคะ ถ้าข้างล่างกำเท่าไหร่นะ
ข้างล่างข้างล่างที่เขาขายเมื่อกี้กำละยี่สิบบาท
กำละยี่สิบบาท อันนี้เราแล้วแต่ศรัทธา
ก็แล้วแต่ โอเคไม่มีทูปครับ
ค่ะ
ใช่
ไม่มีธูปเพราะว่าลดควันใช่ไหมคะ
ใช่มลพิษ
เฮ้เก็บรองเท้าที่นี่ค่ะ นี่นะคะ ทุกคนรองเท้าถอด
โอเคนี่ มาถึง ตอนเข้าเราถอดรองเท้าตรงนี้ครับผมตอนเข้าสักการะด้านใน
อือฮึ
ตามธรรมเนียมการสร้างพระธาตุนะคะ ในสมัยก่อน นิยมฝังพระสารีริกธาตุลงดินนะคะ เพื่อเป็นเสาหลักเมืองเป็นสิริมงคลแก่เมืองเมืองนั้นนะคะ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเราจึงต้องถอดรองเท้าก่อนที่จะเดินขึ้นมาสักการะพระธาตุณบริเวณนี้ค่ะ
ค่ะหยิบบทสวด
อ๋ออิติปิโสใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
แค่เรา
ไม่ใช่นี่นี่ของพระธาตุ
ของพระธาตุโดยตรง
ของ ของพระธาตุโดยเฉพาะ
พระเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ณ วัดพระธาตุดอยสุเทพแห่งนี้ เป็นปูชนียวัตถุที่สำคัญของชาวเชียงใหม่ ที่แสดงให้เห็นถึงอิทธิพลของเจดีย์แบบสุโขทัยที่เข้ามาสู่อาณาจักรล้านนา ซึ่งทุกๆปีจะมีประเพณีนมัสการและสรงน้ำพระธาตุดอยสุเทพ ซึ่งจะจัดขึ้นตรงกับวันเพ็ญเดือนหก และวันเพ็ญเดือนเจ็ด หรือวันวิสาขบูชาค่ะ
เราใช้เวลาอยู่นี่หนึ่งวันหนึ่งคืน
ค่ะ
ก็จะประมาณนี้ครับทริปนี้
ค่ะ และนี่ก็คือทริปดอยสุเทพนะคะเรามาสักการะพระธาตุดอยสุเทพกันค่ะ
นะครับ
แล้วก็ได้สแตมป์สแตมป์
ของอุทยาน
เอ่อ Passport สแตมป์ที่สามนะคะ
ครับผม วันที่สามเรียบร้อย
ค่ะเรียบร้อย
อ่า
เป็นไงบ้างคะพี่เจี๊ยบ
อืมขาลงโอเค
ลงค่ะลงโอ
ครับ
อืมไม่กิ้งค่ะ
เคค่ะ
ครับ
ไม่กิ้ง โอเค
อืม
ครับ
นั้นเราปิดคลิปกันตรงนี้เลยนะคะสำหรับทริปดอย
อ่าครับทริปนี้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะไปตรงไหนต่อไปล่าแต้มอุทยานตรงไหนต่อ เดี๋ยวมาติดตามกัน
ค่ะ ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับคนสวนหนีเที่ยวด้วยนะคะ
ฝากติดตามด้วยนะครับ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 
อนุโมทนาต่อลูกคุณท่านด้วยนะคะ
ค่ะอนุโมทนาบุญค่ะ
สาธุครับสาธุบ๊ายบาย